One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูตอง วันนี้ครูตองก็มีนิทานสนุกๆ มาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ณ สนามหญ้าแห่งหนึ่ง มีพี่กล้วยน้ำว้าและน้องกล้วยหอมกำลังเล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน พี่น้ำว้าพี่น้ำว้าเตะลูกบอลมาเตะลูกบอลมา มา อู้ น้องกล้วยหอมน้องกล้วยหอมเก่งจังเลยรับลูกบอลของพี่ได้ด้วย ขณะนั้นเองขณะที่เด็กสองคนกำลังเล่นสนุกสนานอยู่นั้น พระอาทิตย์ก็ส่องแสงจ้าเด็กสองคนก็ยังเล่นกันอย่างสนุกสนาน สักพักหนึ่ง พี่น้ำว้าพี่น้ำว้าเราเข้าบ้านกันเถอะรู้สึกว่าแดดจะร้อนแล้วก็แรงแล้วด้วยโอ้ยยังสนุกอยู่เลยพี่ยังไม่อยากเข้าน้องกล้วยหอมเข้าไปก่อนเถอะพี่ขอเล่นเตะฟุตบอลอีกแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะตามเข้าไปน้ำแต่แดดมันร้อนมากเลยนะพี่น้ำว้าเข้าไปก่อนเถอะเข้าไปก่อนเดี๋ยวเย็นๆเราค่อยมาเล่นกันใหม่น้องเข้าไปก่อนเถอะเดี๋ยวพี่จะเล่นเตะฟุตบอลอีกสักพักนึงก่อนเดี๋ยวพี่จะเข้าไป เดี๋ยวไม่สบายเอา นะพี่น้ำว้าเข้าไปพร้อมกับกล้วยหอมนะ น้องเข้าไปก่อนถ้างั้นน้องเข้าไปก่อนนะ ขณะที่น้องกล้วยหอมเข้าไปในบ้านนั้นพี่น้ำว้าก็ยังเล่นเตะฟุตบอล คนเดียวอย่างสนุกสนาน ได้ออกกำลังกายนี่ดีจังเลยนะ เฮ้ยไม่เห็นจะร้อนตรงไหนเลย ขณะที่น้อง น้ำว้าเล่นอยู่นั้นในกลางแจ้งก็มีแดดร้อนแรงมากจนเหงื่อของน้องน้ำว้า ไหลออกมา แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียง ขึ้นมา น้ำว้า น้ำว้าจ้าเข้าบ้านได้แล้วจ้านี่แดดมันแรงมากเลยนะเดี๋ยวไม่สบายเตะบอลกลางแดดจ้าขนาดนี้เดี๋ยวไม่สบายนะลูกโหแม่นิดเดียวเองกำลังสนุกเลยไม่ได้ลูกไม่ได้ ลูกต้องเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวไม่สบาย เฮ้ย กำลังสนุกอยู่เลย ไม่เห็นจะเป็นเลยร่างกายของเราแข็งแรงออกแดดแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก นะเชื่อแม่นะลูกนะเดี๋ยวลูกไม่สบาย นะเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ครับครับครับเดี๋ยวน้ำว้าตามเข้าไปครับอย่าช้านะเร็วๆนะครับ เล่นอีกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป สนุกจังเลยเล่นเตะบอลนี่ สนุกจังเลยขณะนั้นเอง ขณะที่น้ำว้ากำลังเล่นลูกบอลอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าแดดแรงขนาดไหนแม่เรียกเข้าแล้วน้ำว้าก็ยังเล่น อยู่คนเดียว กลางแดดจ้า ในคืนต่อมา ในคืนนั้นเอง น้องน้ำว้า ก็มีรู้สึก โอ๊ย ทำไมเรารู้สึกเหมือนปวดปวดหัวยังไงไม่รู้อะ โอ๊ยคอก็แห้งรู้สึกปวดหัวจังเลย แล้วน้องน้ำว้าก็นอนลงไปอยู่ที่โซฟา แม่ก็เดินเข้ามาหา อ้าวทำไมน้องน้ำว้ามานอนตรงนี้ล่ะ เอ๊ะทำไมน้องน้ำว้ามานอนตรงนี้ดูสิทำไมนอน อ้าว น้องน้ำว้าทำไมตัวร้อนจังเลย เอ๊ะ ตายแล้วน้องน้ำว้าไม่สบายเป็นเพราะว่าแดดเมื่อวานนี้แน่ๆเลยที่แม่บอกให้เข้ามา ผมไม่รู้เป็นอะไรครับแม่ผมรู้สึกผม เหนื่อยผมเพลีย เหนื่อยมากเลยแม่รู้สึกไม่มีแรงเลย งาน ไปหาคุณหมอกันดีกว่าไป เดี๋ยวแม่จะเรียกพ่อพาลูกไปหาหมอเห็นไหมล่ะถ้าเป็นยังไงล่ะเพราะว่าทำไมคะ นั่นแหละเมื่อวานแม่เรียกเข้าแล้วลูกยังไม่เข้าใช่ไหม ก็ลูกยังสนุกอยู่นี่ลูกขอโทษนะครับแม่ที่ลูกไม่เชื่อฟังแม่ไปไปไปเดี๋ยวไปหาคุณหมอกัน แล้วคุณแม่ก็พาน้องกล้วย น้ำว้าไปหาคุณหมอ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานของครูตองมาฝากเด็กๆวันนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะเกี่ยวกับการไปเล่นกลางแจ้งกลางแดดจัดจนเกินไปทำให้ น้องน้ำว้าทำไมไม่สบาย เห็นไหมคะแดดถ้าแดดแรงเด็กๆควรออกไปเล่นนอกบ้านไหมคะไม่ควรนะคะเด็กๆค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไปลูกแดดยังแรงอยู่ก็ควรเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆเอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูตองก็มีมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะถ้าแดดร้อนจัดควรออกไปข้างนอกไหมคะไม่ควรนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย